You have defeated an enemy.
ขอโทษ
An ally has been defeated.
อย่างนี้เข้าล็อกเล
You have defeated an enemy.
ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
จบเลย จบเลยค่ะ จับไปดิ
Your team has destroyed a
มาครับผมเราอยู่กับ Zanis ฟาดให้ยับ ไม่ยากเลยซานิส
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตึ๊ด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 
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
ฟาร์มไปเลย
เฮ้ย
นี่
ตามข้ามาเลย
นี่อำเภอจังหวัด
ไม่มีใครหยุดข้าได้
โอเค ฟาดไปแล้ว
แยกส่วนไปซะ เฮ้ย เฮ้ย ระดมพล
อ่า
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แยกส่วนไปซะ ไม่มีใครหยุดข้าได้ จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
อุ้ยเอามานะไม่ทันไม่ทัน
First
ขอโทษด้วย
ตามข้ามาเลย
blood!
โอ้ทัน
An enemy has been defeated.
ไม่มีใครหยุดข้าได้ย่า
อุ้ยอุ้ยพลาดอีก
An ally has been defeated.
เออ
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ไม่
Dragon and Slayer have appeared.
หมายเรื่อง
แยกส่วนไปซะ เข้ามา
Dragon has been defeated.
ระดม พล
Slayer has been defeated.
เออ
An ally has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated.
ยิงก่อนเลย อยู่แล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
โหดเกิน
An ally has been defeated.
โอ้โห
เฮ้ย แยกส่วนไปซะ ตามข้ามาเลย เฮ้ย แยกส่วนไปซะ เฮ้ย ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ แยกส่วนไปซะ เฮ้ย เฮ้ย จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ เฮ้ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มาแล้วสวย
Double
ไม่มีใคร
สุด
kill!
หยุดข้าได้
ยอด แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อะไรเนี่ย อืมเอาซี่เอาซี่เอาซี่ เฮ้ยรอดเฉย
ฉันเห็นและรับรู้
เออมันรอดได้ไงก่อน
เข้ามาแยก
โอ้
You have been defeated.
เออสวย
Onslaught! The tower!
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ได้กลางก็โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ชั้นบนแล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ระดมพล
You have defeated an enemy.
อ่า
An ally has been defeated.
อีอีจ๋อ อีลิงกังกังจริง กลางแตกวะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Bloodbath!
ห้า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 
ไม่มีใครหยุดข้าได้
เซฟกลางครับผม
Your team has destroyed a tower.
ตามข้ามาเลย
เฮลมันรอดไปแล้ว
ของฉัน
รอเลย รอเลย
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่ง
เปิด ยิงนี้ยิงนี้แวนยิงนี้ยิงนี้ยิงนี้ยิงช่วยดิ
แยกส่วนไปซะ
Slayer has been defeated.
สวย
ข้าจะไม่ถอยกลับ
เจ๋งแจ๋ว
แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ฟาร์มเรื่อยๆเอ้ยได้ละมาละ
โจมตี
อ่าฮ่านี่คือเซตของหลักของเรานะครับผมทุกคน ออกเป็นเกราะสะท้อนและก็ขึ้นดับแดงเลยเพิ่มความแรง
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆแยกส่วนไปซะ
บอกเลยทีเดียว สู่สวรรค์ ต้องเล่นความจริงวะ ยังยัง
ตามข้ามาเลย
<coughs> เฮ้ยเพื่อนบอกกันอยู่
Dominating!
ล่างเข้าแน่ๆไอ้ดอก
An ally has been defeated.
ยังไงจะดอกจังจะเจอเจอ
Double kill!
ท่านแน่วิบับโชว์พี่หรือเปล่า
Enemy double
อ่า
ไม่มีใครหยุดข้า
kill!
ได้
An enemy has been defeated.
มันกลับมาเฉยวะ
แยกส่วนไปซะ
เฮ้ย เฮ้ย โอเคหมดแล้วเพื่อน
แยกส่วนไปซะมังกรจู่โจม
An enemy has been defeated.
มาติมาติมาติ
An ally has been defeated.
ไม่กลับเว้ย เน็ตหลุด
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เน็ตหลุดแล้วยังไงแล้วบอกใครครับ มันมาแน่มันมาบนแน่มาบนแน่
แยกส่วนไป ซะ
Dragon and Slayer have evolved.
อ่าเข้าล็อก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่มีใครหยุดย่า
อย่างนี้เข้าล็อกเล
You have defeated an enemy.
ย
รวมตัว
อย่างนี้เข้าล็อกเลย
แยกส่วนไปซะ
โอ้ไม่ทันแน่เลยว่ะ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ลิงอยู่ล่างโอเคสวย เอ้ยอย่างนี้ได้อยู่ได้ได้ได้ก่อนได้ก่อนได้
แยกส่วนไปซะ
ตีตีตีหวดหวดหวดรอเน็ต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคสวย
Has been defeated.
ไม่มีใครหยุด
ว่าจะเล่น
ป้อม
ข้าได้
ล่างหรือเปล่า
เลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่ง
An enemy has been defeated.
ถอย
ไปทันปะวะนะ หลังสามตัว ไปเดวิ่งไปเด
เลนกลาง ระวังด้วย
ตามข้ามาเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย ถอย
กลัวอะไรล่ะเฮ้ย สวย ไม่กลับมาหรอก
แยกส่วนไปซะ
เออไม่ทัน
โจมตี
เอาเหรอ พี่แวนสั่งก็ต้องเอานะครับผม
อย่าหลบด้านหลังข้า
ติดปั๊มเฮ้ย
เฮ้ยจงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
เคลียร์คลิปเลนกลาง ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางแตกแล้วนะ
Your tower has been destroyed.
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ดีมาก
ปล่อย บ่นอะไร คุยกับใครวะนะ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
นี่เราผมหาเงิน เพื่อเอาดาบแดงอะนะ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เฮ้ยดอ
ระดมพล
วีดิงอ้อมหลัง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
<coughs> เอาบูไป
เฮ้ย ตามข้ามาเลย
เอาละครับผมดาบแดงเราได้มาแล้ว
แยกส่วนไปซะ
เออ
Your team has destroyed a tower.
มังกรจู่โจม
An enemy has been defeated.
เอา หาย ไอ้นี่หาย มาแล้วหายอย่างไว
ยา
อันสวย
An ally has been defeated.
ไม่มีใครหยุดข้าได้
โอ้ย
ถอย
แยกส่วนไปซะ
จะตายว่าเอาเทลตาย
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
เสียดายจัด
ไม่มีใครหยุดข้าได้ เฮ้ย
อะไรวะมันด่ากันวะนะ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
An ally has been
ขอโทษด้วย
ปากมีเสียงกันนะครับผมตอน
defeated.
นี้
Your team has destroyed a tower.
เพื่ออะไรวะยังเล่นแครี่เพื่ออะไรกัน
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
สงสัยจะเล่นกันเป็นอยู่เลนเดียวกันนะครับ
แยกส่วนไปซะ ไม่มีใครหยุดข้าได้ เฮ้ย
อืมรอละ
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
อุ๊ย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 
แยกขา
อะไรอะไรอุ้ยอุ้ย มาจากไหนเนี่ย เอออุ้ย
You have been defeated.
แยกส่วนไปซะ
ไอ้สวย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
จบจบเลย จบเลย
You have defeated an enemy.
ไม่มีใคร หยุดข้าได้
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
นำมาซึ่งชัยชนะ
An enemy has been defeated.
อ่ะ กลับไปดิ
Your team has destroyed a tower.
กลับไปดีกลับไปดีเออ
Victory!
ง่ายเกินเกม ประมาณนี้ละกันในเกมผมกับการเล่น Zanis ไม่น่าได้ เอ็ม วี พี ไม่น่าได้เป็นเทลอันนานะครับผมโอเค
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a